เจ้าของร้านอาหารบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะครับซึ่งบุฟเฟ่หัวละประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะฮะไม่จำกัดเวลานะครับไม่จำกัดเวลาทาน จนอิ่มอะนะครับทีนี้เนี่ย เจอพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยซึ่งเป็นคุณยายสองคนครับเห็นบอกว่าก็เป็นลูกค้าที่มาทานที่ร้านเนี่ยหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย โดนจับได้นะครับ ว่ามีการเตรียมเอาทั้งกล่องแล้วก็ทั้งถุงเนี่ยมาใส่ ปูทะเลแล้วก็กุ้ง ของทางร้านเนี่ยกลับบ้านกลับไปกินที่บ้านด้วยเป็นของสดเลยนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยคุณผู้ชมฮะ
เขาเห็นกันหมดเลย แล้วก็กล้องวงจรปิดด้วย
อยู่ครับ โอ้ยคุณยาย โอ้ย
มันมันเยอะมากเลย
โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เทออกมา ไม่เป็นไรคุณค่อยไม่เราเราไม่เราไม่แจ้งความดำเนินคดี แต่ว่าคุณยายต้องต้องยอมรับในตัวเองด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรคุณแต่คุณยาย อยู่นี่อะไรเอ่ย ไม่มีเนาะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าของร้านกำลังมีการค้นถุงนะครับที่คุณยายสองคนซึ่งเป็นลูกค้าเนี่ยมาทานที่ร้านเนี่ยเห็นบอกมาร้านนี้หลายครั้งละ แต่ว่าล่าสุดนี้โดนจับได้ว่าแอบขโมยเอาปูทะเล แล้วก็มีกุ้งก้ามกรามตัวใหญ่ซึ่งเป็นของสดยังไม่ได้ปิ้งย่างนี่นะครับคุณผู้ชมฮะ รวมน้ำหนักเนี่ยประมาณสี่กิโลกรัมใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็ซุกใส่กระเป๋าเตรียมขนกลับบ้านนะ ส่วนกุ้งเนี่ยคุณผู้ชมครับได้มีการตัดหัวตัด ก้ามของกุ้ง แล้วก็ใส่กล่องเป็นอย่างดีเลยครับ นี่มีภาพกุ้งที่คุณยายเนี่ยตัดหัวเรียบร้อยเลยนะฮะแล้วก็ยัดใส่กล่อง อันนี้เป็นปูปูทะเลเนี่ยประมาณสองกิโลกรัมตัวใหญ่ๆนะฮะ แล้วก็มีกุ้งสองกิโลกรัมเนี่ยคุณผู้ชมฮะใส่กล่องที่ว่านี้ เอากลับบ้าน นี่นะครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลเผาชื่อว่าร้านกิ่งแก้วซีฟู้ดอยู่ซอยกิ่งแก้ว ห้าสิบสองทับหนึ่ง ถนนกิ่งแก้วตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เห็นบอกว่ายายทั้งสองคนเนี่ยมานั่งกินตั้งแต่บ่ายโมงจนกระทั่งถึง เกือบเกือบหกโมงเย็นคุณผู้ชมครับนี่นะครับอันนี้เป็นกติกาของทางร้านนะฮะคือเขาให้กินได้จนอิ่มนะแต่ว่าไม่ให้เอากลับบ้านคุณผู้ชมฮะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับมีอีกคลิปหนึ่ง เป็นคลิปจากภาพในกล้องวงจรปิดนะครับที่เจ้าของร้านเนี่ยนะครับมอบให้กับทีมข่าว เวิร์คพอยท์ ของเราครับคุณผู้ชมฮะ เป็นคลิปที่จับภาพนาทีที่สองคุณยายเนี่ยกำลังขโมยอาหารซีฟู้ด นี่นะครับ ในขณะที่มานั่งทานที่ร้านเนี่ยนะครับกำลังขโมยอาหารซีฟู้ดใส่ถุงที่ตั้งเอาไว้ข้างตัวติดกำแพงอย่างตั้งอกตั้งใจและมีการจัดเตรียมกล่องเนี่ยมาเป็นอย่างดี เพราะคิดว่าคงไม่มีใครเห็นแต่ว่าเห็นว่ามีลูกค้าคนอื่นเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยไปกระซิบให้เจ้าของร้านเนี่ยทราบเรื่อง เจ้าของร้านก็เลยดูในกล้องวงจรปิดก็เห็นนะฮะ เห็นว่าคุณยายเนี่ยกำลังเอากุ้งเอาปูเนี่ยใส่ถุง นี่นะฮะ มีการตัดหัวกุ้งแบบ โอ้โหจะว่าแอบทำก็ไม่เชิงเพราะว่าทำแบบโจ่งแจ้งเลยคุณผู้ชมครับเอากรรไกรมาตัดหัวกุ้งทีละตัวทีละตัวแล้วก็เอากุ้งเนี่ยใส่กล่องนะฮะ เออ นี่นะครับไอ้ที่ย่างไอ้ที่ปิ้งเนี่ยก็มีนะอยู่บนเตาอ่ะแต่ไอ้ที่เป็นของสดเนี่ยซุกใส่ถุงก็มีนะครับ นี่นะฮะจังหวะที่ซุกใส่ถุง ทีนี้ล่าสุดวันนี้เนี่ยคุณเนยณชนิดเทียนน้อยผู้สื่อข่าวของเราครับได้ลงพื้นที่ไปที่ร้านกิ่งแก้วซีฟู้ดไปคุยกับเจ้าของร้าน ชื่อว่านายศิรภพสถาพรอายุสี่สิบปีเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะครับบอกว่า ตอนที่สองคุณยายเนี่ยเข้ามากินบุฟเฟ่อาหารทะเลที่ร้านเนี่ย นายศิรภพเจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้อยู่ที่ร้านแต่ว่ามีแฟนแล้วก็พี่ชายดูแลร้านอยู่ ต่อมาพี่ชายโทรมาบอกบอกว่าลูกค้าเนี่ยเดินมาแจ้งว่ามียายสองคนกำลังขโมยอาหารทะเลใส่กล่องใส่ถุงอยู่เขาก็เลยรีบกลับมาที่ร้านเพื่อดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นพฤติกรรมของยายทั้งสองคนจริง ตอนนั้นก็ยืนคิดอยู่นานว่าจะจัดการยังไงเพราะก็เห็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยทั้งสองก็อายุมากแล้ว รวมถึงเกรงใจลูกค้าคนอื่นๆภายในร้านก็ไม่อยากให้เรื่องมันแบบ บานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรทำนองนี้นะครับกระทั่งผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เลยตัดสินใจเนี่ยเดินไปที่โต๊ะของยายเพื่อสอบถามแต่ว่าทั้งสองคุณยายก็ปฏิเสธแถมยังมีท่าทีเนี่ยโมโหกลับใส่อีกด้วยนะครับ ทีนี้ทางแฟนก็บอกว่าอ่ะคุณยายมีหลักฐานนะเออ ดูกล้องแล้วเนี่ยเห็นคุณยายเนี่ย ซุกกุ้งซุกปูลงไปในกระเป๋าขอดูกระเป๋าหน่อย ปรากฏเปิดออกมาเนี่ยเจอเจอเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับถามว่าทำไมคุณยายทำแบบนี้คุณยายบอกว่าปวดท้อง พอดีมาทานแล้วปวดท้องกินได้น้อยกินไม่คุ้มก็เลยว่าจะเอา กลับไปกินที่บ้านเออเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ก็เห็นคุณยายก็เอาใส่กระเป๋า บ้างแล้วก็ย่างแล้วก็ใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยทำไงดีก็นึกนึก ใจก็ไม่อยากแบบเอาพูดตรงนะมันก็ก็ไม่อยากแบบแต่อีกใจหนึ่งก็เฮ้ยถ้าเราไม่ไม่บอกเขาไม่เตือนเขา ถ้าปล่อยเขาออกไปเงี้ยมันก็ไม่ได้กุ้งเนี่ย ประมาณสัก เอ่อสองกิโล ส่วนปูเนี่ยราวๆสามโล
รวมๆแล้วก็ประมาณห้าโลกว่า
รวมๆแล้ว ประมาณสี่โลกว่าเกือบห้าโลดีกว่าตอนแรกก็บอกว่าเอาไปนิดเดียวอะไรเงี้ยตอนที่ พอพอพอเปิดดูโอ้โหอะไรเงี้ย
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะเออ ทีนี้เนี่ยหลังเกิดเหตุลูกน้องภายในร้านก็มาบอกว่ายายสองคนนี้เหมือนว่าเห็นมากินที่ร้านอยู่บ่อย แล้วก็บอกว่าไม่น่าจะทำแบบนี้ครั้งแรกนะครับเพราะว่าดูแล้วมีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีเตรียมกล่องเตรียมถุงมาแถมมีการเลือกนั่งโต๊ะที่อยู่ลึกสุดของในร้านที่ผู้คนไม่พลุกพล่านด้วยนะครับส่วนภรรยาเจ้าของร้านชื่อว่าคุณดรุณีบอกว่าเนี่ยเธอเป็นคนที่เดินไปคุยกับคุณยายพอไปถึงก็ยกมือไหว้คุณยายทั้งสองแล้วขออนุญาตตรวจสอบแต่ว่าอีกฝ่ายก็มีอารมณ์ฉุนเฉียว พอถูกจับได้ก็พยายามบอกว่าจะขอเคลียร์เองและจะเอาของเนี่ยกลับไปคืนไว้ที่เดิม ซึ่งเธอก็อธิบายว่าไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าคุณยายได้มีการหยิบจับอาหารไปแล้วเนี่ย แล้วจะเอาไปตั้งคืนที่เดิมเนี่ยมันไม่ได้มันจะไม่ปลอดภัยกับลูกค้าคนอื่นอ่ะเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
แกไม่ได้ท้องเสียจริงอย่างที่พูดเพราะว่าเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างมาไม่ว่าจะเป็นถุงแล้วก็อะไรพลาสติกกล่องอะค่ะกล่องใส่อาหารทั้งปูทั้งกุ้งกุ้งจริงๆมันจะเป็นตัวอยู่แล้วแกก็ตัดหนวดตัดอะไรเรียบร้อยแพ็คอย่างดีน้ำขงน้ำแข็งเอาไปด้วยน้ำแข็งก็เอาไปใส่กระติกไปเหมือนกับเตรียมจะอัดถ้าเกิดว่าเราไม่รีบไปกว่านั้นน่ะหนูว่าต้องเยอะกว่านี้
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าทางร้านบอกว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ติดใจเอาผิดไม่ได้ไปแจ้งความอะไรแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะ เตือนว่าอย่าไปทำแบบนี้กับร้านไหนอีกก็อยากจะให้มีการเห็นใจผู้ประกอบการเขาด้วยนะครับ เออ ร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะฮะ คือนั่งทานได้แบบไม่จำกัดเวลาคุณผู้ชมฮะนี่บางร้านเขายังมีจำกัดเวลานะแต่ร้านนี้บอกว่าเออกินจนอิ่ม นะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าเนี่ยของก็ สดนะแล้วก็ปูตัวใหญ่ๆกุ้งก็ตัวโตๆนะครับ ราคาก็เท่าไหร่นะ สี่ร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหมทีมงาน เอ่อสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทผู้ใหญ่สี่ร้อยห้าสิบเก้าเด็กเนี่ยจะถูกกว่านี้นะครับ นี่ก็ กลายเป็นว่าแหมเจอแบบนี้นี่เขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะขาดทุนสิฮะขนไปตั้งสี่กิโลกลับบ้านเนี่ยนะครับ